ค่ะ
ส่วนช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวพาไปเล่บรรยากาศก่อนอีวันแม่นะต้องบอกว่าแค่แล้วไม่กี่วันนี้ค่ะร้านขายต้นไม้ค่ะตอนนี้เขาเตรียมเอาต้นมะลิและก็ต้นไม้ที่ซื้อถึงความรักเนี่ยเอามาวางขายกันแล้วนะคะด้านแม่ค้าเนี่ยเผยว่าทุกปีนะลูกค้าก็จะมาหาซื้อไปตอกแต่งเพื่อมอบเป็นของขวัญแทนใจจากลูกถึงแม่ค่ะขณะที่ร้านขายพวงมาลัยนะคะก็ได้มีการเตรียมสต็อกดอกมะลิเพื่อที่จะโรยเป็นพวงมาลัยไว้จำหน่ายในช่วงวันแม่ค่ะ
อืม
ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปเทร้านจำหน่ายต้นไม้บริเวณถนนราชยินดี สามสิบ เมตร อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ พบว่าร้านจำหน่ายต้นไม้สวยไม้ประดับ เขาเริ่มเอาต้นดอกมะลิเนี่ยออกมาวางโชว์หน้าร้าน เพราะว่าในช่วงใกล้วันแม่ สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ ทุกๆปีนะลูกค้าจะมาหาซื้อเพื่อที่จะเอาไปมอบให้กับแม่แทนการบอกรัก นอกจากนี้ก็ยังมีต้นเอิญๆด้วยนะคะที่ซื้อถึงความรักก็ขายดีไปด้วยเช่นกันค่ะพี่ติ๋มค่ะเป็นผู้ช่วยเจ้าของร้านการ์เด้นซิตี้ค่ะบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยประชาชนเขาหันมามอบของขวัญที่สามารถอยู่ได้นานเก็บไว้แล่ยามคิดถึงได้หนึ่งในนั้นก็คือต้นไม้ที่ซื้อความหมายดีๆนั่นเองนะคะที่ผ่านมาก็มีลูกค้ามาหาซื้อเพื่อเอาไปมอบให้กับเพื่อนคนที่รักผู้ใหญ่ที่เคารพในโอกาสต่างๆกันอยู่เสมออย่างช่วงนี้เนี่ยแค่ถึงวันสำคัญอีกวันนึงนั่นก็คือวันแม่แห่งชาติซึ่งลูกๆก็จะมาหาซื้อต้นมะลิเอาไปมอบให้กับแม่กันอย่างต่อเนื่องโดยจะเอาไปเปลี่ยนกระถางแล้วก็ห่อด้วยกระดาษฟอยล์สีสันสดใสพร้อมกับการ์ดอวยพรมอบเป็นของขวัญนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีต้นไม้อื่นๆที่ซื้อความหมายดีๆด้วยอย่างต้นสายใยรักค่ะที่มีสีสันสวยงามเหมาะกับช่วงวันแม่โดยราคาเริ่มต้นนะคะต้นมะลิเนี่ยเริ่มเทสามสิบห้าบาทส่วนต้นสายใยรักเนี่ยเริ่มต้นต้นละห้าสิบบาทค่ะแล้วก็คาดว่าปีนี้เนี่ยจะขายดีเช่นทุกปีที่ผ่านมาค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็มะลิอะค่ะ ค่ะ มะลิขายดี แล้วก็มีอีก อีกตัวหนึ่งก็คือสายใยรักค่ะ นะ ที่ขายดีอยู่ เอาไป เอาไปจัดใส่แจกันเล็ก ๆ นะคะ แล้วก็บางคนก็เอาเป็น อ่า ห่อกระดาษแก้ว แล้วก็กระดาษสา แล้วก็ติดริบบิ้นหน่อย ผูกริบบิ้นน่ะค่ะ เพราะส่วนมากนั้นพี่ว่าให้ต้นไม้น่ะดีที่สุดแล้วเนาะ บางทีเราซื้อของให้แม่ อย่างเนี้ย อ่า แล้วแม่ก็กินหมด <chuckles> ถ้าเป็นต้นไม้นั่นน่ะ เราได้เก็บไว้ บางทีแม่อาจจะ เราซื้อต้นเล็ก แม่ก็อาจจะไปเปลี่ยนกระถางพอโตขึ้นมา หรือไม่ก็เอาไปลงดิน อย่างเนี้ยค่ะ ก็ปลูกเจริญงอกงามขึ้นมาอีก
สวนที่ลาดซอดหาดใหญ่ในบริเวณหัวสะพานยานจำหน่ายดอกไม้สดและพวงมาลัย จากการพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าก็บอกนะคะว่าตอนนี้ทุกร้านเตรียมสั่งจองแล้วก็สต็อกดอกมะลิสดเพื่อเตรียมโรยมาลัยขายในวันแม่แห่งชาติที่แขจะมาถึง ผีศิริรัตน์บอกว่าทุกเทศกาลงานบุญร้านดอกไม้สดบริเวณนี้จะคึกคักเป็นพิเศษโดยเฉพาะวันแม่จะมีลูกค้าเข้ามาเลือกซื้อแล้วก็สั่งทำไว้ล่วงหน้า ส่วนราคาดอกไม้ตอนนี้ยังอยู่ในราคาปกตินะคะ แต่คาดว่าก่อนถึงวันแม่เนี่ยราคาอาจจะขยับขึ้น เนื่องจากแหล่งเพาะปลูกมีฝนตกแล้วก็มะลิเนี่ยออกดอกน้อย บวกกับสินค้ามีความต้องการสูงทำให้ราคาปลีกเนี่ยเพิ่มขึ้น โดยราคาจำหน่ายพวงมาลัยดอกมะลินะคะ ขนาดเล็กสำหรับเด็กเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ บาท ขนาดใหญ่เนี่ยมีหลายราคานะคะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ สามร้อย อ่ะ สองร้อย ไปจนถึง สามร้อย หรือว่าแล้วแต่ความต้องการของลูกค้านั่นเองค่ะ
มากเลยค่ะขายจนชนิดที่ว่าทุกร้านขาดของขาดตลาดค่ะบรรยากาศดีมากเลยค่ะเพราะมันจะมีตั้งแต่ราคาขั้นต้นคือเริ่มต้นที่สามสิบบาทค่ะจนสามร้อยห้าถึงสี่ร้อยอันใหญ่ๆก็สี่ร้อยค่ะมีบริการตั้งแต่สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสองตลอดทั้งวันเลยค่ะถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ตกค้างวันที่สิบสามเช้ายังมีอีกค่ะค่ะแล้วก็สามารถจะสั่งล่วงหน้าก็ได้ค่ะ ตลาดที่นี่คือตลาดหาดใหญ่ในค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงแค่วันแม่เนี่ยก็สามารถที่จะไปหาซื้อกันได้ อาจจะเปลี่ยนก็ได้จากดอกมะลิใช่ไหม
ค่ะ อืม
อาจจะให้เป็นถังต้นเลยก็ได้
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกกันแหละ ร้านขายต้นไม้เอามาตั้ง
แต่ว่าเป็นภาระลาแหละ
<chuckles> แม่ว่าเอามาให้ฉันแลแล้วนี่
เป็นภาระของแม่เราช่วยดูแลต้นไม้
พอได้รดน้ำต้นไม้กันแล้ว ใช่ค่ะ